นี่นี่ นี่เห็นไหมอยู่งี้ อุ้ยดูดูดูเห็นไหมทุกคนเห็นนะ นี่นี่นี่ ซ่อนอยู่เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่ครับ นี่ คือแมงพริกนะครับเนี่ย แช่น้ำครับเพื่อให้เขา คายสิ่งที่เขากินนะ ลงไปนะ บางทีมัน มีขี้มีอะไรค้างอยู่นะแค่นี้แหละครับ ผัดให้เข้ากันเลย นี่ อ้วนเลย มักเอาให้ มันนะ สวัสดีครับโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ตกกุ้งเล่นๆนะเนี่ยก็มีเบ็ดทั้งหมด13 คันนะวันนี้นะเตรียมมา ก็ปักหลักแล้วเรียบร้อยเนี่ยฮะ เดี๋ยว ผมก็ไม่ได้ตกมาหลายเดือนแล้วนะ 2-3 เดือนแล้วแหละไม่ได้กุ้งเลย ก็วันนี้ก็เลยมาลองดูเป็นวันแรกเพราะว่าถ้า จะให้ดูอะลักษณะของน้ำนี่มันแห้งมากเลย ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะ ถ้าดูลักษณะจาก น้ำแบบนี้กุ้งมันไม่ค่อยกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามดูนะครับนะเดี๋ยวลองวางเบ็ดดู แต่ วันนี้ จะพาไปหาวัตถุดิบนะอย่างหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอวางเบ็ดก่อน ก็ วางเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ลงไป12 คันพอเพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำแห้ง อีกคันหนึ่งเบ็ดมันขาดที่ขี้เกียจทำ ก็เอาแค่นี้ก็พอ ก็เนี่ยข้างหลังผมเนี่ย12 คัน เอาไว้ลุ้นครับตกกุ้งเพราะว่าผมก็ ไม่ได้ตกนานแล้วนะ มันไม่ได้กุ้งมาหลายเดือนแล้วเดือนกว่า2 เดือนแล้วมั้ง2 เดือนกว่า2 เดือนกว่า3 เดือนแหละ เดี๋ยว เราจะไปหาวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ แมงพริกนั่นเอง แมงพริกเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงฤดูกาลนี้แหละครับแมงพริก ภาคอีสานนี่อาจจะเรียกแมงกินูน ภาคเหนือก็แมงรูน แมงกวางอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่พื้นที่ที่เขาจะเรียกกันไปนะ แต่ที่นี่ภาคใต้เขาเรียกแมงพริก แมงพริกถ้าเป็นพันธุ์ชนิดใหญ่หน่อยก็เรียกแมงพลัด ฤดูกาลนี้ก็จะเป็นฤดูกาลที่เขาออกมาหามาผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่นะแล้วก็ ตายตามวงจรชีวิต ปกติสัตว์พวกนี้มันอยู่ใต้ดินนะ ซึ่งวัตถุดิบตัวนี้โปรตีนสูงมาก สูงจริง เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อสักรอบนึงขอสัก15 นาที ตอนนี้ผมก็ ขอแห้งครับเดี๋ยวสักนิดนึง <laughs> น้ำใสๆนะครับ โอเค มา เรามาดูแมงพริกกัน นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่ครับ นี่ คือแมงพริกนะครับเนี่ย นี่นี่อีกตัวเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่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  นี่นี่แหละครับ นี่ นี่ฮะนี่ ดูที่มือดูที่มือ นี่นะครับแมงพริก ใส่กระป๋องไว้ก่อนนะ ไหนนี่ เจออีกแล้วตัวตาแดงๆเลยเห็นไหมนี่ นี่ครับ นี่ตัวอ้วนเลยเห็นไหม นี่ฮะ ใส่เลยครับ อู้ เนี่ย สังเกตเลยนะ ที่ไหนใบ เหี้ยนๆเตียนๆเงี้ย มันจะมีอยู่เนี่ย คือรอยมันกินอ่ะนี่ฮะนี่เห็นไหม นี่ นี่
Wow.
เห็นไหม นี่ เห็นไหม มันจะมีอยู่ครับเนี่ย เนี่ยนี่เห็นไหม นี่สองตัว อุ้ยสาม ตัวเลยสี่ตัวนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ฮะ เวลาหาแมงพริกนี่หาง่ายไงแมงกินูนเนี่ย ใบต้นไหนที่เป็นลักษณะนี้ มันจะมีเยอะ ที่ใบลอยโดนกินน่ะ ดูตามรอยได้นี่ตัวโอ้ยยะ พลาดได้ไงนี่ <laughs> พลาดได้ไงนี่ นี่มาต้นนี้ดีกว่า นี่ ต้นนี้ก็มีร่องรอย เนี่ย เห็นไหม พูดแต่ว่าตัวเล็กนี่นี่นี่ นี่ก็แมงพริกนะนี่ แต่ตัวเล็กนะเราไม่เอานะตัวนี้นะ อ๋อนี่ตัวใหญ่ก็มีนี่เอาตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่เอาครับ
นี่เยอะแยะเลย
นี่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  นี่เห็นไหมเห็นไหม
มาถือกดให้
อุ้ยดีดีกำก่อนเก็บก่อน เนี่ยเขาจะกินยอดไม้อยู่งี้ อย่างงี้โอ้ อู้ใบนี้5-6 ตัวครับ นี่
อุ้ย
นี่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  เยอะนะครับโอ้โหบินมาเกาะผมแล้ว นี่อู้นี่อีก
อุ้ยเยอะแยะเลย
อุ้ยตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะ เก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่ต้องอิจฉานะ
นี่ เพียบเพียบ เพียบเพียบ เพียบเลย
นี่ได้หนึ่งตัว
เพียบเลยเพียบเลย เพียบจ้าเพียบนี่นี่นี่เห็นไหม ตายอยู่นี่ นี่
อ๋อตัวใหญ่
นี่ เสร็จ
มีบินมาชนหน้าด้วย โอ้ยดูบินนะโอ้ยกำลังบิน
นี่ <laughs> ครบตอนบินเลย <laughs> เป็นไง อ๊บ ตะคุบเอาเลยอู้นี่นี่นี่เพียบเพียบเพียบ นี่นี่มาดูมาดูนี่ นี่นี่ซ่อนอยู่เนี่ยตัวอย่างเป้งเลยเห็นไหมนี่นี่นี่ ดีดีดี เก็บเลยเก็บเลย
ไม่ถึงดูข้างบนเยอะแยะเลยเห็นปะ
เยอะแยะเลยใช่ไหม เยอะแยะกันโน้มลงมา เอาเก็บ เอาเลย
<laughs>
เอา
อุ้ย มันใช้ที่หูอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตัวเล็กๆด้วย ตัวเล็กๆไม่เอานะ
เอา ไม่เก็บนี่ ทำไมไม่เก็บ
อุ้ย อุ้ยดูมันบินมาชน <laughs> อุ้ยดู บินมาอยู่ในมือ
นะ
บินมาเข้าในมืออุ้ยมันเยอะอ่ะเหมือนแมงเม่าเลย
นี่ดู โอ้ดูเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อันนี้ตัวใหญ่มาก
นี่ เก็บก่อนอ้วนๆตุ้ยๆนี่หนึ่งตัว
<laughs> บินใส่มือเลย
บินใส่หน้าก็บินใส่หน้าเลยครับ
เอา
เอาเลยเอา โอ้โหดูดูดู
อุ้ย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 
อย่ามาหลบนะเอาเจอ
ให้ดูเยอะนะ
ดู นี่เริ่มมาฮะเริ่มปริมาณเยอะแล้ว มา เฮ้ย เดี๋ยวใช้สองมือแล้วเนี่ย ต้องเก็บแล้ว
เฮ้ย
นะกลางอากาศก็เจอครับ
โอ้ยดูเป็น <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ไหม
เรื่องมันไม่ได้ก็ปล่อยไป เดี๋ยวมันก็ก่อใหม่ดู
โอ้มันกำลังบินเยอะแยะเลย
เต็มเลยนะ
นี่แน่โอ้โหเยอะมากเลย
เกาะอยู่
กำลังบิน อุ้ย อุ้ย
นี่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 
คือกำลังบินหนี <laughs> ไม่ใช่นะโอ้ย
จับกลางอากาศเลย
มัน
โอ้เก็บมันมากเลยครับทุกคน สุดๆดู
อุ้ยดีจังเลย
โอ้ต้นนี้เยอะต้นนี้เยอะ เมื่อกี้ครับไปเก็บมาได้ประมาณนี้เนี่ยมาดูใกล้ๆเลยนี่ <laughs> ดินเยอะแยะเยอะแยะเลย ยังได้ก้นขวดอยู่เลยแต่ว่าก็ถือว่าปริมาณโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันก็หายากพอสมควรเนาะ ก็เดี๋ยว ตกกุ้งผมนี่น่าจะ ว่าวแล้ววันนี้น่าจะไม่ กินแล้ว ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดแล้วเดี๋ยวเราไปหากันต่อครับโอเคครับ นี่ ได้มาแค่นี้ครับ มัน หายากนะของหายากก็ต้องพันนี้แหละ ก็ต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เราจะแช่น้ำไว้คืนถึง จากขวดครับเนี่ย แช่น้ำครับเพื่อให้เขา คายสิ่งที่เขากินนะ ลงไปนะ บางทีมัน มีขี้มีอะไรค้างอยู่เนี่ย นี่ครับ หมดเกลี้ยงครับ ดูครับโอ้เยอะใช้ได้อยู่นะ เนี่ยดู นี่ฮะ เนี่ย เยอะอยู่นะ พอได้นะครับ ของหายากครับมีตังค์แค่ไหนก็ไม่ได้กินนะผมบอกให้ ล้าง นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ฮะ หลังจากที่แช่น้ำไว้แล้ว1 คืนนะดูครับ เขาก็จะคายของเสียออกนะเนี่ย เห็นนะฮะ เนี่ยเขาจะคายของเสียออกงี้นะ เดี๋ยวผมล้างอีกสักน้ำหนึ่งแล้วเดี๋ยว เรามา ประกอบอาหารกัน นี่ดู ใสๆเลย น้ำสะอาดๆเลยครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำเมนูเด็ดๆกินอย่างนี้เลยไหมไม่ได้นะครับดิบ เมนูวันนี้ก็คือ คั่ว แมงกินูนเองครับ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับนิดเดียวพอ กระเทียมไปหน่อยนึงให้หอมนะครับ ก็เลย เป็นต้นเหตุของคลิปวันนี้ครับนี่ครับใส่อย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันดูเสียงฟู่สู้ซ่า นี่ฮะ คั่วเลยครับเนี่ย คั่วให้หอมเลย คั่วกระเทียมนี่ครับเนี่ย ปรุงรสเลยนะครับใส่เกลือนิดนึง อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็ม ผงปรุงรสครับนิดนึง ชูรสนะครับ ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะครับ ซีอิ๊วขาวครับนิดนึงครับนี่ น้ำตาลครับ1 ช้อนนะแค่นี้พอ นิดนึงก็ได้
เหมือนผัดผักเลยนะ
แค่นี้แหละครับ ผัดให้เข้ากันเลย นี่ ให้แห้งนะครับผัดให้แห้งให้น้ำออกให้หมด นี่ เป็นไงครับ นี่ฮะ นี่ครับ หอมเลยครับเนี่ยอยากให้ทุกคนได้กลิ่นยังเลย <laughs> อย่ารู้ว่ามันหอมมาก เนี่ยดูฮะดู โอ้ย มา ตรงนี้ดีกว่านี่ โรยพริกไทยนิดนึง นี่ครับ อ่ะอ๋อ นี่แหละครับ เป็นไงโอ้ยมาลองชิมสักคำดิ อันนี้นะ ผมบอกให้เลยว่า ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะ คำละตัวคำละตัวเลย เดี๋ยวผมกินให้ดูเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าผมว่ามันกินได้ นี่ฮะ เนี่ย ผมกิน3 ตัวเลย ตัวอ้วน หวาน โอ้มัน อีกที บอกเลยว่าเด็ด นี่ เห็นไหมครับ ตัวอ้วนเลยไหม อ้วนเลย มัดเอาให้ มันนะ แล้วก็ มันจะกินพวกใบไม้ที่มีรสชาติหวานอ่ะ แล้วมันจะมีความหวานใบไม้ด้วย สุดยอดเลยผมบอกให้ อีกคำเลยกัน
กับแก้มได้ไหม
นี่ฮะกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ได้นะถ้าเป็นภาคเหนือนะ มันแตกในปาก หวานมัน และไข่มันเต็มพุงเลยครับ สุดยอด ของทานเล่นนี่สุดยอดเลย ไม่ต้องพูดถึงเนี่ย เขาบอกอย่างนะ เวลาใครที่ไปเก็บนะ ต้องดูนะว่ามันกินใบอะไร วันก่อนผมไปเก็บมันกินใบกระท่อม ผมบอกให้ เอามาคั่ว บอกให้เมานะครับ <laughs> ใบกระท่อมมันกินใบกระท่อมอ่ะ เรามาคั่วกินเมาครับ ต้องหา ที่มันเกาะตามใบที่พวก ใบไม้ที่มันมีรสชาติหวานอย่างนั้นจะสุดยอดเลย เนี่ย ผมว่า มันกิน อันนี้มันกินผักไอ้ที่มันอยู่ข้างน้ำที่ผมไปเก็บเมื่อคืนน่ะข้างแม่น้ำมันนะ ใบมันรสชาติมันจะใบอ่อนมันรสชาติออกหวานๆผมแอบชิมแล้ว แล้วก็พวกแมลงวันนี้กินได้คนก็ต้องกินได้ แล้วผมอ่ะแอบชิมยอดมันแล้วมันหวานแล้วเนี่ยรสชาติมันหวานจริง สุดยอดครับ แม่ เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้นะ เดี๋ยวก็คงจะแค่นี้แหละ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำ ของ กับแกล้มเล็กๆน้อยๆนะตอนเย็น <laughs> เก็บไว้ก่อน ก็เดี๋ยวใครชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามนะครับคอยติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ว่าชมจนจบคลิปนะครับก็ คลิปไหนมีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สดๆครับสดๆโอเคเอาไว้ทำกับแกล้มต่อ